สวัสดีค่ะ เพื่อนๆอยู่กับ Thai Charms สเน่ห์ไทยนะคะ เวลาขณะนี้ นั่นเลยค่ะ กี่โมงดูเลย นี่ นาฬิกา <laughs> นาฬิกาที่ตึกอำเภอค่ะ ที่ทำการคอมมูนนะคะ เย็นวันอาทิตย์ค่ะ หลังเลิกงาน เสาร์อาทิตย์นะคะ คุณแม่น้องข้าว เอาแสงออร่าพระอาทิตย์ยามเย็นมาฝากค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าคุณแม่น้องข้าวมีอะไรมารีวิววันนี้ รีวิวดอกไม้ค่ะ เราก็ดู นี่หน้าบ้านคนก็ปั่นจักรยานแสงแดดดีดีนะคะ จะทุ่มหนึ่งละ นี่ค่ะ สวนเล็กๆน้อยๆของคุณแม่น้องข้าวบ้านในเมืองก็จะเป็นสวนแบบนี้นะคะ สวนในกระถางค่ะ วันก่อน คลิปก่อนหน้านี้คุณแม่น้องข้าวรีวิว ดอกบานไม่รู้โรยของประเทศเดนมาร์กนะคะ ที่เขาใช้เลี้ยงสัตว์ค่ะ อันนี้เราก็มาดู บานไม่รู้โรยของไทยนะคะ บานไม่รู้โรยของไทย คุณแม่น้องข้าวมีกี่สี นี่เขาสวยเนาะ สีบานเย็นน่ะ โอ้ยเราอยู่เมืองไทยเนี่ย สวนคุณคุณยายของ น้องข้าวน่ะ ข้างรั้วเต็มบ้านเลยค่ะ ปลูกกันแบบเกลื่อนมันขึ้นเองด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าที่นี่เดนมาร์ก บานไม่รู้โรยของเดนมาร์กก็ อย่างที่เคยให้ดูคลิปไปแล้วนะคะ อันนี้มีอีกสีหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นสีขาว สีขาวเขาก็สวยดีเนาะ ดูสิ นี่ ดู เนี่ย สมัยก่อนเนาะ เราเป็นนักเรียนกันอะบานไม่รู้โรยอย่างเนี้ย เราก็เก็บ ไปจัดพานไหว้ครูอะไรเงี้ยเนาะ มีการประกวด ประดิษฐ์ พานไหว้ครู ประกวดแข่งขัน ความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ใช่ไหมคะ อยากจะบอกว่าสมัยก่อนนะ เป็นเด็กเนี่ย คุณแม่น้องข้าวเนี่ย ถูกเพื่อนๆเลือกให้เป็นหัวหน้าห้องฝ่ายหญิง ทุกปี จนกระทั่ง พอจบ ใกล้จบป หก แล้วก็จะมีเลือกประธานโรงเรียนใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็เลือกให้เป็น ประธานนักเรียนฝ่ายหญิง <laughs> ไม่ใช่ ประธานนักเรียนโรงเรียนนี่มันก็จะมีอยู่คนเดียวใช่ไหมคะ แต่คราวนี้อีตอนที่เข้าแข่งขันการรับเลือกตั้งเนี่ย ก็จะมีฝ่ายหญิงฝ่ายชายอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่เราไม่อยากเป็นประธานนักเรียนอะเพราะเรารู้ว่ากิจกรรมความรับผิดชอบมันเยอะขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ย ร้องห่มร้องไห้บอกเพื่อนว่าถ้าเธอเลือกฉันนะ ฉันจะไม่คุยกับเธอ <laughs> นี่ค่ะ เรื่องเล่าของดอกบานไม่รู้โรยที่เอาไปจัดพาน ไหว้ครู เราก็ชนะทุกปีนะคะ ชนะการประกวดอย่างเงี้ย พานไหว้ครูอะ ไม่รู้ว่า แบบมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์หรือไม่ แต่ว่าก็ชนะทุกปีไม่ว่ารางวัลใดรางวัลหนึ่งนะคะ นี่สวยเนาะ อันนี้ สีชมพู สีชมพูสวยสวยเลย อันนี้เริ่มแก่แล้ว เนี่ยเริ่มเหี่ยว สีชมพูค่ะเพื่อนๆ บานไม่รู้โรยเอเชีย บานไม่รู้โรยไทยนะคะ นี่ ความดีอยู่ที่ไหนใครๆก็รัก ความดีนี้จีรัง ความดีนี้ยั่งยืน ดั่งดอกบานไม่รู้โรยนะคะ นี่ ดูสวยมาก อันนี้คือสีบานเย็นนะคะ สีบานเย็น นี่ ต่อไปเรามาดูสีขาว นี่ สีขาว สีขาวเขาก็สวยนะ มีสามสีค่ะ โห กล้อง iPhone Pro Max นี่ดีมากเลย ชัดเจ๋วเวว นี่ อันนี้ยังใช้มือถือมือ มือถือถือมือถือนะคะ พอดี เอาง่ายสะดวกไม่ได้เอาขา ขาตั้งกล้องมา ตั้ง นี่ อันนี้ภาพก็จะเบลอๆนะคะ ต้องกด ต้องกดโฟกัสค่ะ เนี่ยสามดอก ค่ะ คุณแม่น้องข้าวขอลาไปก่อนนะคะ ขอจบคลิปนี้เท่านี้ค่ะ เอาดอกบานไม่รู้โรยมาแบ่งปันกันชมค่ะ ดอกบานไม่รู้โรยของเอเชียของไทยนะคะ ณ ประเทศเดนมาร์กค่ะ คนไทยอยู่ที่ไหนใครๆก็รักดอกไม้ไทยอยู่ที่ไหน ถ้าถูกการ ดูแลได้รับการดูแลอย่างดีก็อยู่ได้ด้วยความสวยงามยั่งยืนเช่นเดียวกันค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ ปราศจากโรคภัยนะคะ ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ